ท่านหัวหน้าเผ่า เมืองใหญ่ขนาดนี้ เราจะเริ่มหาจากไหนก่อนดี
ฉันก็ไม่รู้เหมือนกัน
แล้วเราจะหาเจอไหมเนี่ย
เมืองใหญ่ขนาดนี้ฉันไม่เคยมาหรอก แต่ต่อให้เมืองใหญ่ขนาดไหน เราก็ยังมีวิธีเอาตัวรอดที่ปู่ย่าทิ้งไว้ให้เราอยู่
ยังไงล่ะครับ ท่านหัวหน้าเผ่าทำอะไรเหรอ
หาทิศทางลม ลมมาฝั่งนู้น ไปไปไป
แหมหัวหน้าเผ่าของเรา ฉลาดจริงๆเลยนะครับ ไปครับไปครับ หัวหน้าเผ่า ผมว่าลมในเมือง ไม่น่าเหมือนกับลมในป่าบ้านเรานะ
แล้วเราจะทำไงดีวะ
นี่พวกแกจะทำแบบนี้กับฉันไม่ได้นะ ถ้าพวกแกออกแล้วใครจะมาทำงานให้ฉัน เฮ้ย บ้าเว้ย
ฉันคิดถึงเขา เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยทำอะไรรถฉันอะไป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 เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ย มีเสียงด้วย
บ้าเลยวะ แต่งตัวบ้านนอกชิบเป่ง โอ้โห นี่พวกนายสองคนทำรถฉันพังเหรอ
เออ ไม่ใช่นะ พวกเราไม่ได้ทำนะ เราแค่พิงเฉยๆ พวกเราไม่ได้ทำอะไรเลยนะ
น้อยยังจะมาแก้ตัวอีก หลักฐานชัดขนาดเนี้ย พวกแกสองคนต้องรับผิดชอบ
นี่ เราไม่ได้ทำจริงๆ
หยุดเลย ถ้าคุยกันดีๆไม่รู้เรื่องเนี่ยนะ ฉันจะแจ้งความให้ตำรวจมาลากตัวพวกแกเข้าคุก
หัวหน้าเผ่า เอาไงดี เราโดนตำรวจจับไม่ได้นะ ถ้าโดนจับ เราจะไปตามหาเนื้อคู่ยังไง
โอเค โอเค เรารับผิดชอบก็ได้ เดี๋ยวผมกลับไปเข้าป่าล่ากวางมาให้สองตัว คงได้เป็นค่าชดใช้แทนได้ละ
จะบ้าเหรอ พวกแกสองคนน่ะ ต้องรับผิดชอบเป็นเงินสิ
เงิน <laughs> พวกเราอยู่ในป่าไม่ใช้เงินหรอก
ในเมื่อชดใช้ด้วยเงินไม่ได้ งั้นพวกแกสองคนก็มาเป็นคนงานที่ไซต์งานฉัน และชดใช้จนกว่าจะหมด
ฮะ
คนงาน
มันคืออะไรวะ
นี่ ฉันถ่ายรูปพวกแกสองคนไว้ละ
เฮ้ย
เฮ้ย
เราอยู่ในนั้นได้ไงวะ
เฮ้ย
โคตรเจ๋ง
ตัวเราก็ใหญ่นะ เข้าไปได้ไงเนี่ย
โอ๊ย ถ้าพวกแกคิดจะหนีแล้วก็ฉันจะเอารูปพวกแกเนี่ยส่งตำรวจและให้ตำรวจลากพวกแกเข้าคุก
หัวหน้าเผ่า แล้วเราจะไปตามหาหัวใจหัวหน้าเผ่าได้ไง
เออนะ เรื่องนั้นไว้ก่อน ตอนนี้เคลียร์ปัญหาตรงหน้าก่อนแล้วกัน ทำงานไม่กี่วันก็คงปล่อยตัวกันแล้ว
ไปขึ้นรถ โอ๊ย อ้าว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยให้มาทำงานมานั่งแบบนี้ได้ไงเนี่ย
นี่ผมทำงานไปอาทิตย์หนึ่งแล้วนะ ยังชดใช้ไม่หมดอีกเหรอ
มันจะหมดได้ยังไง ค่าเสียหายเป็นแสนๆแบบนั้นอะทำไปเหอะ หมดเมื่อไหร่ฉันจะบอกเอง แล้วพวกแกสองคนรีบไปทำงานได้ละ ก่อนที่ฉันจะเรียกตำรวจมาลากคอพวกแกออกไป
ครับครับครับ
ฉันนี่สบายจริงๆเลย อยู่ดีๆ ก็มีคนงานมาให้ใช้ฟรีๆตั้งสองคน ใช้งานได้กับวัวกับควายในป่า
หัวหน้าเผ่ากับพี่เล็กป่านนี้ยังไม่กลับบ้านเลย จะเป็นตายร้ายดียังไงบ้างก็ไม่รู้
พี่ ผมว่าเราออกไปตามหาเขาเถอะ
เออ นี่เหมือนกัน ฉันจะออกไปตามหาพวกเขา ฉันกลับบ้านไปเอาของกันนะ ฟุก ฉันฝากหมู่บ้านด้วยนะ ไปละ
เอาพี่ พี่
โอ้
โอ๊ย
แล้วหัวหน้าก็ค่อยทำดีกับเขา เอาใจเขา แล้วเขาจะชอบหัวหน้าเอง
เฮ้ย เฮ้ย นี่ แกตามฉันมาถึงนี่เลยเหรอ เฮ้ย
คุณ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
อย่ามาจับตัวฉันนะ นี่มันในเมือง เดี๋ยวฉันก็แจ้งตำรวจจับแกหรอก
เอ้ย ฟังฉันก่อน คือ หัวหน้าเผ่ากับผัวฉันเขามาตามหาคุณ แต่ว่าตอนนี้ยังไม่กลับหมู่บ้านเลย คุณจับพวกเขาไปหรือเปล่า
ฉันจะไปรู้ได้ไง ฉันไม่ได้เจอพวกเขาสักหน่อย
คุณ ช่วยฉันตามหาพวกเขาหน่อยนะ ในเมืองใหญ่ขนาดนี้ ฉันไม่รู้จะตามหาพวกเขายังไงเลย
ก็ใช่ไง นี่มันเมืองใหญ่ จะตามหาเจอได้ไง แล้วอีกอย่างหนึ่งนะ คนในเมืองก็มีเป็นแสนเป็นล้านคน ไม่ใช่จะตามหาเจอง่ายๆ
นะ ขอร้องอ่ะ ช่วยฉันหน่อยนะ นะ สงสารพวกเราหน่อยนะ
แกจะนั่งทำไมลุกสิ
สงสารพวกเราเถอะ
โอ้ฉันช่วยก็ได้ แต่ฉันไม่รับปากหรอกนะว่าจะตามหาเจอหรือเปล่า แล้วถ้าพวกแกมีแผนคิดจะทำอะไรฉันแล้วก็ ฉันแจ้งตำรวจจับแกแน่
จ้ะ ฉันขอบคุณมากเลยนะ
ตามฉันมา
อันนี้ ย้ายดินพวกนี้ไปไว้ตรงโน้นที เร็วๆสิ จะได้หมดไวๆชักช้าอยู่ได้ เร็ว
ครับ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 
โอ้ย นี่ฉันขับรถมาทั้งวันแล้วนะ ยังหาไม่เจอสักที ฉันว่าเราพอแค่นี้เถอะ แล้วเธอก็กลับไปรอที่หมู่บ้าน เดี๋ยวพวกเขาก็กลับมาเองแหละ
เร็วสิ ตรงนั้นน่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยจอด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 
อะไร
นั่นไงนั่นไงพวกเขาอยู่ตรงนั้น
พวกเขาเนี่ยนะจะทำงานก่อสร้าง
ใช่ ฉันจำพวกเขาได้ เฮ้ย เล็กมาหน้า
เดี๋ยว
เปิดรถหน่อย
โอ้ยเปิดแล้วเปิดแล้วโอ้ย
คิดถึงจังเลย เออ แล้วดิวมาได้ไง
โอ้ ฉันเนี่ยสิต้องถามพวกพี่มากกว่า หัวหน้าเผ่ามาหาเมียไม่ใช่เหรอ ทำไมใส่ชุดแบบนี้
ว้ายฉันตามเจอแล้วกล่องดวงใจของฉัน
ปล่อยฉันนะ เดี๋ยวฉันก็แจ้งตำรวจจับหรอก
โอ้ แล้วเรื่องมันเกิดอะไรขึ้น
ก็พวกเราน่ะสิไปยืนพิงรถ แล้วเขาหาว่าเราทำรถเป็นรอยเขาก็เลยให้เราทำงานชดใช้
โอ๊ยนี่ แล้วใครมาอีกแล้วเนี่ย แล้วพวกเราเป็นใคร
คนนี้เมียผมเอง
คนนี้กล่องดวงใจของผม
นี่พวกเธอไปทำทีท่าไหน ถึงได้ทำรถเขาบุบขนาดนั้น
พวกเราไม่ได้ทำเลยนะ แค่ไปยืนพิงเอง
พวกเธอว่าไงนะ เขาให้เธอชดใช้ รถที่ทำเสียหายเหรอ
ใช่ครับ
แล้วเขาได้จ่ายค่าแรงให้พวกเธอไหม
ไม่จ่ายเลยเราทำงานที่นี่มาอาทิตย์กว่าแล้วยังไงก็ชดใช้ไม่หมดสักที
นี่คุณ เห็นว่าเขาเป็นคนดอยก็เลยจะหลอกใช้เขาเหรอ
เธออย่ามายุ่งดีกว่านะ
พวกเธอ ฉันว่าพวกเธอถูกหลอกแล้วล่ะ รถมันเป็นรอยสนิมขนาดนั้น มันก็ต้องเป็นรอยเก่า
เน่ อย่ามาพูดมั่วๆนะ รีบออกไปจากที่นี่เลยก่อนที่ฉันจะแจ้งความจับ
เอาสิ แจ้งความก็ดี ฉันจะได้แจ้งความกลับ ว่าเธอหลอกให้เขาทำงานแล้วไม่จ่ายค่าแรงให้เขาด้วย
เออ ไม่แจ้งความก็ได้ พวกแกชดใช้หมดละไปได้ละปะ
เดี๋ยวก่อน แล้วค่าแรงที่พวกเขาทำงานให้เธอเป็นอาทิตย์ล่ะ จ่ายให้เขาสิ ถ้าไม่อยากมีคดีติดตัว คิดเร็วๆหน่อยนะ ไม่งั้นฉันจะแจ้งความแล้วนะ
เออจ่ายก็ได้วะ อะ แล้วรีบออกไปจากที่นี่ได้ละ ว้าย
ขอบคุณมากนะ เราแต่งงานกันได้ไหม
นี่คุณ ฉันจะไม่เอาเรื่องพวกคุณนะที่จับตัวฉันไป แต่อย่ามาขอฉันแต่งงานแบบนี้อีก ฉันไม่ชอบ เราเป็นแค่เพื่อนกันนี่แหละ ดีละ
เอานาท่านหัวหน้าเผ่า เราถือซะว่าเราได้เพื่อนใหม่คนในเมืองไง ส่วนเรื่องเมียหัวหน้าเผ่าไม่ต้องห่วงนะ เดี๋ยวผม หาให้
ก็ได้ แต่ถ้าอยากมาหาเราในป่า มาได้ตลอดเลยนะ
แต่ก็อย่าใช้วิธีนี้อีกล่ะ มันผิดกฎหมาย รู้ไหม
รู้แล้วครับ
อืม ไหนไหนชาวเขาแบบพวกเธอก็มาในเมืองละ เอางี้ไหม เดี๋ยวฉันจะพาไปเที่ยว แล้วก็พาไปกินข้าวด้วย
เย้ ไป
ไป ขึ้นรถ
กวางแน่เลย